พญานาคอยากทำบุญ พระคุณเจ้าหลวงปู่ชอบฐานสโม กับพระคุณเจ้าหลวงปู่แหวนสุจินโน ทั้งสององค์ท่านเป็นสหายธรรมกัลยาณมิตรที่ให้ความเคารพนับถือกันเป็นอย่างมาก หลวงปู่แหวนท่านเป็นลูกหลานชาวเมืองเลยโดยกำเนิด เหมือนกับหลวงปู่ชอบ หลวงปู่แหวนท่านเกิดที่บ้านนาโป่ง ตำบลนาอาน อำเภอเมือง จังหวัดเลย หลวงปู่ชอบท่านเกิดที่บ้านโคกมน ตำบลผาน้อย อำเภอสะพุง จังหวัดเลย อุปนิสัยส่วนตัวหลวงปู่ชอบ ท่านชอบอยู่ในสถานที่ที่ไม่ค่อยมีผู้คนพลุกพล่านมากมาย พอท่านทราบว่าหลวงปู่แหวนพักอยู่ที่สำนักสงฆ์ห้วยน้ำริน เพียงลำพังองค์เดียว ท่านจึงเข้ามาพักอยู่กับหลวงปู่แหวนที่สำนักสงฆ์ห้วยน้ำริน หลวงปู่แหวนท่านมีความยินดีเป็นอย่างมากที่ได้พบเจอเกลอเก่าสหายธรรมของท่านเอง ท่านถามเรื่องราวอยู่ที่ประเทศพม่ากับหลวงปู่ชอบ หลวงปู่ชอบท่านเล่าเรื่องราวภายนอกและภายในให้หลวงปู่แหวนฟัง หลวงปู่แหวนท่านสนุกรื่นเริงในธรรมและเรื่องราวที่หลวงปู่ชอบเล่าให้ฟังเป็นอย่างยิ่ง หลวงปู่ชอบท่านบอกหลวงปู่แหวน ตอนนี้ท่านไม่ค่อยจะสบายตัวเท่าไหร่ ร่างกายอ่อนล้า อาการเจ็บไข้ได้ป่วย เข้ามารบกวนธาตุขันธ์อยู่เรื่อยๆ ร่างกายไม่เอื้ออำนวยในการอยู่สถานที่กันดาร หลวงปู่แหวนท่านจึงนิมนต์หลวงปู่ชอบให้จำพรรษาอยู่ด้วยกันกับท่านที่ห้วยน้ำริน หลวงปู่ชอบท่านจึงตกลงใจจำพรรษากับหลวงปู่แหวนที่นี่ในปีพุทธศักราช 2488 องค์ท่านหลวงปู่ชอบเล่าเรื่องตอนที่ท่านจำพรรษากับหลวงปู่แหวนที่ห้วยน้ำรินในปีพุทธศักราช 2488 ให้ฟังว่า ออกจากเมืองพม่าเราก็มาจำพรรษาอยู่ที่ห้วยน้ำรินเป็นวัดแรก เนื่องจากร่างกายของเราในตอนนั้นมันบอบช้ำจากการเดินทางออกมาจากเมืองพม่า เรารักษาตัวเองมาโดยตลอด แต่มันก็ไม่หายขาดสักที มีแต่ทรงตัวกับทรุดลงไปอีก จะหนักหนาถึงขั้นล้มหมอนนอนเสื่อ มันก็ไม่เป็นถึงขั้นขนาดนั้น มันป่วยพอรำคาญ ไปไหนมาไหนไม่สะดวกเท่านั้นเอง ถ้าทำอะไรหนักๆ ร่างกายมันก็ฟ้อง เรื่องเจ็บป่วยขึ้นมาให้เห็น ถ้าเป็นลูกเขยเขาป่านนี้พ่อตาแม่ยายไล่หนีออกจากบ้านไปนานแล้วเขาหาว่ามันแกล้งป่วยเพราะขี้เกียจทำงานปีนี้ผูกพรรษาป่วยทั้งปีจนรำพึงรำพันกับตัวเองว่ากูนี่เริ่มแก่ไปหน่อยแล้วหนอ ห้วยน้ำรินแต่ก่อนเราเคยแวะมาเที่ยววิเวกที่หน้าวัดนี้จะมีบึงแห่งหนึ่งในบึงนี้จะมีใบเสมาเก่าจมอยู่ในบึงที่แห่งนี้แต่เดิมเคยเป็นวัดวาศาสนามาก่อนเราได้อาศัยน้ำจากบึงนี้อาบสงเป็นบางครั้งโยมห้วยน้ำรินเขาดูแลเรากับพ่อเฒ่าแหวนอย่างดีมีพ่อของพ่อเลี้ยงชื่นเป็นหลักที่ดูแลเราและพ่อเฒ่าแหวนพักอยู่ที่นี่สะดวกสบายดีได้หลายเรื่องออกจากเมืองพม่ามาเราก็มาจำพรรษาอยู่ที่นี่เป็นแห่งแรก อยู่กับผู้เฒ่าแหวนสององค์บ่วุ่นวายต่างองค์ต่างภาวนาตามอัธยาศัยของใครของมันส่วนมากเราจะให้ท่านอาจารย์แหวนเป็นผู้เทศสอนโยมในวันศีลวันพระ ผู้เฒ่าแหวนสอนโยมไปด้วยภาวนาไปด้วยและทั้งป่วยไปด้วยปีนั้นผู้เฒ่าแหวนเป็นโรคผื่นคันตามตัวต่างฝ่ายต่างรักษากันและกันตามมีตามเกิดปีนี้เรากับผู้เฒ่าแหวนป่วยซากันปานวัวงามคู่ องค์ท่านหลวงปู่ชอบพอใกล้จะถึงวันออกพรรษาวันนั้นเป็นวันขึ้น8 ค่ำเดือน 11คืนนั้นฝนตกเกือบตลอดทั้งคืนพอใกล้จะสว่างฝนถึงได้หยุดตก หลังจากเราได้ไหว้พระสวดมนต์ตอนเช้าเสร็จแล้วออกมาล้างหน้าบ้วนปากแปรงฟันเวลานั้นสว่างพอทิ้งผ้าครองได้แล้วเห็นผู้ชายวัยกลางคนคนหนึ่งแต่งตัวนุ่งขาวห่มขาวคล้ายกับคนที่มาถือศีลแปดวันอุโบสถในมือเขาถือดอกบัวขาว7 ดอกเดินพนมมือไปรอบๆศาลาหอฉัน3 รอบลักษณะเวียนประทักษิณ กุฏิที่เราพักอยู่ทางด้านหน้าศาลาไม่ไกลกันเท่าไหร่นักกับศาลาหอฉันเราเห็นชายผู้นี้อย่างถนัดตาชายผู้นี้เขาไม่สนใจที่จะหันมามองดูเราเขาพนมมือดอกบัวเดินรอบศาลาจนครบ3 รอบแล้วเข้าไปในศาลาหอฉัน พอตัวเองล้างหน้าบ้วนปากเสร็จก็เอาบริขารลงไปศาลาเพื่อรอผู้เฒ่าแหวนออกไปบิณฑบาตพร้อมๆกัน เดินเข้าไปที่ศาลามองหาผู้ชายคนนี้ไม่เห็นเขาเลยไม่รู้ว่าหายไปไหนไปทางไหนมองไปภายในศาลาก็ไม่พบคิดว่าเขาคงจะออกจากศาลาไปแล้วมั้ง พอฉุกคิดขึ้นมาอีกทีเราก็เดินตามหลังมาติดๆเขาจะออกจากศาลาไปตอนไหนกันแน่ศาลาก็มีประตูเข้าออกเพียงทางเดียวถ้าออกมาก็ต้องเจอกันนี่แต่นี่ไม่เห็นมีแม้แต่เงาของเขา เราสงสัยเป็นอย่างมากจึงเดินไปดูที่แท่นวางดอกไม้ธูปเทียนหน้าพระประธานก็ไม่เห็นดอกบัว7 ดอกอย่างที่เห็นเขาถือในมือธูปเทียนก็ไม่มีแสงมีควันที่จะบ่งบอกว่ามีคนจุดธูปเทียนทิ้งเอาไว้ เดินออกไปดูที่รอบศาลาที่ว่าจะมีร่องรอยอะไรไหมเดินดูรอบศาลาตามทางที่เขาเดินเวียนประทักษิณก็ไม่เห็นมีรอยเท้าของคนทั้งที่เมื่อคืนฝนตกลงมาเกือบทั้งคืนบริเวณรอบศาลาเป็นดินปนทรายน่าจะมีรอยเท้าของคนปรากฏให้เห็นบ้าง แต่นี่มันไม่มีรอยเท้าของใครเลยมีแต่รอยเท้าของเราเท่านั้นที่ปรากฏให้เห็นเมื่อไม่พบรอยเท้าของเราเราจึงเดินกลับเข้ามาศาลานั่งเฝ้าผู้เฒ่าแหวน เฒ่าแหวนเอาบาตรลงมาศาลาเราก็พูดคุยกับท่านเรื่องอื่นไปเสียพอได้เวลาก็พากันออกไปบิณฑบาตกลับมาฉันอาหารล้างบาตรเสร็จก็กลับไปกุฏิเดินจงกรมภาวนาของเรา อาจารย์แหวนท่านก็ไปเดินจงกรมภาวนาของท่านเดินจงกรมเสร็จก็มานั่งภาวนาที่กุฏิยกเอาเรื่องที่เห็นอุบาสกชุดขาวเมื่อเช้านี้ขึ้นมาพิจารณาดูจึงทราบว่าชายนุ่งขาวห่มขาวที่เราเห็นเมื่อตอนเช้านี้เขาเป็นพญานาค อาศัยอยู่ในบริเวณห้วยน้ำรินเขาขึ้นมารักษาศีลอุโบสถบนโลกมนุษย์เพราะอยากสร้างบุญบารมีของตนเองให้สูงยิ่งยิ่งขึ้นไป พอทราบเรื่องนี้เราก็วางเรื่องนี้ไปเสีย พอตอนค่ำหลังส่งน้ำเสร็จแล้วเรากับท่านแหวนพากันมานั่งรอโยมที่ศาลาจะพาโยมไปไหว้พระสวดมนต์นั่งภาวนาตอนนั่งรอโยมอยู่ที่ศาลานั้นผู้เฒ่าแหวนเล่าเรื่องแปลกของท่านให้เราฟัง อาจารย์แหวนเล่าให้ฟังว่าตอนเย็นวันนี้ท่านเดินไปส่งน้ำที่บ่อน้ำในวัดน้ำบ่อนี้โยมเขาขุดไว้ให้พระเณรสงฆ์ขอบบ่อน้ำเขาจะเอาปูนมาก่อกั้นเป็นคันขอบเพื่อเป็นเครื่องหมายกันคนสัตว์ไม่ให้ตกลงไปในบ่อน้ำ อาจารย์แหวนท่านเดินมาส่งน้ำที่บ่อท่านเห็นชายวัยกลางคนนุ่งขาวห่มขาวเหมือนกับที่เราเห็นในตอนเช้าชายผู้นี้นั่งเล่นอยู่ขอบบ่อน้ำหันหลังให้ท่านแหวน ตอนแรกอาจารย์แหวนท่านเข้าใจว่าโยมที่มาจำศีลมานั่งเล่นที่ขอบน้ำพอเดินเข้าไปใกล้จึงร้องทักเขาขึ้นมาว่า อ้าวโยมมานั่งเล่นอะไรที่ขอบบ่อไม่กลัวตกลงไปในบ่อน้ำเหรอ ชายผู้นี้ได้ยินเสียงที่ท่านร้องทักขึ้นมาเท่านั้นล่ะเขาหันมาแสดงอาการตกใจกลัวท่านแล้วกระโดดลงไปในบ่อน้ำทันที อาจารย์แหวนก็ตกใจเพราะท่านเข้าใจว่าโยมคงตกใจเสียงท่านร้องทักจึงพลัดตกลงไปในบ่อน้ำอาจารย์แหวนรีบจำอ้าวไปที่บ่อน้ำเพื่อที่จะช่วยเหลือโยมตกน้ำพอท่านก้มมองลงไปที่บ่อน้ำก็ไม่เห็นมีใครสักคนน้ำในบ่อก็ไม่กระเพื่อมไหวให้เห็นแต่เสียงคนตกน้ำนั้นดังตูมเสียงเหมือนคนเราตกน้ำดีๆนี่เอง อาจารย์แหวนท่านเอาไม้ไผ่ที่ใช้เป็นตะขอตักน้ำควานลงไปในบ่อทั้งควานทั้งแทงลงไปในก้นบ่อตะขอก็ไม่สะดุดอะไรพอที่จะให้รู้ว่ามีคนจมอยู่ใต้บ่อมีแต่ดินที่อยู่ก้นบ่อเท่านั้นอย่างอื่นไม่มี อาจารย์แหวนท่านก็แปลกใจในความไม่ชอบมาพากลของเรื่องนี้ท่านจึงกำหนดจิตพิจารณาดูว่ามันเป็นอย่างไรกันแน่ท่านจึงทราบว่าชายที่เห็นตกน้ำนั้นไม่ใช่มนุษย์เหมือนกับพวกเราแต่เขาเป็นพญานาคขึ้นมาท่องเที่ยวบนโลกมนุษย์เขารู้ว่าอาจารย์แหวนมองเห็นเขาเขาจึงตกใจรีบกระโดดหนีลงไปในเมืองบาดาลทันทีเมื่อทราบเรื่องราวแล้วท่านก็ส่งน้ำตามปกติทำทีเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น องค์หลวงปู่ชอบหลังจากส่งน้ำเสร็จแล้วอาจารย์แหวนก็ลงมาศาลาท่านเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเพื่อให้พิจารณาดูว่ามันเป็นอะไรกันแน่เราก็เล่าเรื่องเมื่อเช้านี้ให้ฟังท่านแหวนร้องอ๋อขึ้นมาทันทีเพราะว่าเป็นชายผู้เดียวกับที่เราเห็นในตอนเช้าอาจารย์แหวนถามเราว่าพญานาคขึ้นมาเมืองมนุษย์เพื่ออะไรกันเราตอบท่านว่าที่พญานาคขึ้นมาโลกมนุษย์นั้นเพราะเขาอยากจะขึ้นมาทำบุญถือศีลอุโบสถถึงเขาเป็นพญานาคแต่เขาก็มีจิตอยากจะสร้างบุญกุศลเหมือนกับคนเรา เดิมทีเขาก็เป็นมนุษย์เหมือนกับพวกเรานี่แหละเขามีจิตใจฝักใฝ่ในบุญกุศลติดไปตั้งแต่ตนเองเกิดเป็นมนุษย์ ถึงชาตินี้เขาเกิดเป็นพญานาคอยู่เมืองบาดาลแต่จิตใจที่ฝักใฝ่ในบุญกุศลเหมือนเดิมพอถึงวันศีลวันพระเขาก็จะขึ้นมาสมาทานศีลอุโบสถบนโลกมนุษย์ เพราะที่เมืองบาดาลไม่มีวัดวาศาสนาจะให้อาศัยเป็นแหล่งบุญแหล่งธรรมได้พญานาคเขาจึงขึ้นมาอาศัยทำบุญสุนทานอย่างเมืองมนุษย์โลกเรา โลกมนุษย์เป็นแหล่งดินแหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยสวรรค์ นิพพาน เป็นสถานที่เหมาะสมแก่การเพาะปลูก ต้นบุญต้นกุศลมากกว่าภพภูมิอื่นๆ ตอนที่เขาเห็นท่านอาจารย์แหวนแล้วกระโดดลงไปในบ่อน้ำนั้น เพราะเขาตกใจที่อาจารย์แหวนสามารถมองเห็นตัวตนของเขาได้ เขาเกรงในอำนาจศีลธรรมของอาจารย์แหวนจึงเกิดอาการประหม่าตกใจไม่ต่างอะไรกับคนที่ไม่เคยคุ้นเคยกับพระสงฆ์องค์เณร พอเห็นพระสงฆ์องค์เจ้าแล้วเกิดอาการประหม่าไม่กล้าเข้าใกล้ พญานาคตนนี้เขาก็ไม่ต่างจากผมว่ามานี่แหละ หลวงปู่ชอบท่านอธิบายเรื่องนี้ให้หลวงปู่แหวนฟัง หลวงปู่แหวนท่านเข้าใจยอมรับสรรเสริญความรู้พิเศษที่มีในองค์ท่านหลวงปู่ชอบ หมายเหตุคำว่าผู้เฒ่าเป็นสรรพนามที่หลวงปู่ชอบท่านมักใช้พูดนำหน้าชื่อของพระผู้เป็นสหธรรมิกที่ท่านสนิทสนมพ่อแม่ครูบาอาจารย์รุ่นเก่าที่ท่านสนิทสนมกันท่านจะเรียกคำนำหน้าว่าเฒ่าอย่างเช่นหลวงปู่ชอบท่านเรียกหลวงปู่แหวนว่าเฒ่าแหวนเป็นต้น น้อมกราบครูบาอาจารย์และขออนุโมทนาสาธุกับผู้ที่เกี่ยวข้องที่ได้เรียบเรียงบทความดีๆนี้ให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน ขอขอบพระคุณค่ะ